ชื่อลำเพยคงสนิทพะเนาค่ะ
เอาถือ ลำเพยมีปัญหาอะไร
ก็มีปัญหาเรื่อง ปวดขา
สุขภาพไม่ดีปวดขา
ปวดขาขึ้นมาถึงไหล่ แล้วก็มีพันยักษ์
เดี๋ยวก่อนพันยางมันเป็นเรื่องที่ไปสาเหตุ
อ๋อ ค่ะ
นอกจากปวดขามีอะไรที่เป็นปัญหาในชีวิตอีกไหมเงินทองมีเยอะแยะไหม
ใช่ค่ะเงินทอง
ไม่หลงไม่เหลือ
ค่ะ
เงินทองติดขัด
ค่ะ
ลูกเต้าพูดรู้เรื่องไหม
รู้เรื่องค่ะ
ยังรู้เรื่องอยู่ ปัญหาครอบครัวไม่มี
ค่ะ
มีแต่การงานการเงินและสุขภาพท่านเทวดา
ค่ะ
ไปเลี้ยงกุมารไว้หนึ่งใช่เปล่า
ใช่ค่ะ
เข้าพิธีสวดพานยักษ์อีก
ค่ะ
เคยบนปู่เวทไว้ว่าจะมาทำบุญบนที่ไหน
ที่เนี่ยค่ะ
บนที่เนี่ย
แต่บนที่บ้านแต่ใจ
ใจจ่อที่นี่
มานี่ ค่ะ
ได้บอกกล่าว ปู่เวทไว้ที่บ้านว่าจะมาทำบุญที่นี่แล้วมายัง
ค่ะ ก็มาเนี่ยค่ะ
มานี่เหรอ
ค่ะ
อ๋อ ด้วยเหตุผลว่าอะไรถึงบนไว้
แฟนหกล้มค่ะ
แฟนหกล้ม
ค่ะ
แล้วเป็นยังไง
หายแล้วค่ะ
หายแล้ว
ค่ะ
พอหกล้มปั๊บ หมอบอกว่าไง
ก็ส่งไปเอ็กซเรย์ที่โรงพยาบาลไทรน้อย แล้วก็ที่ปทุม ก็ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรแต่เดินได้ป่ะตอนนั้น
ค่ะ ตอนนั้นก็
เดี่ยง
ประคองลุกประคองนั่งอยู่เกือบ3 เดือน
3 เดือนเลยเหรอ
เกือบค่ะ2 เดือนกว่า
เขานอนอยู่2 เดือนกว่า
ค่ะ
หมอบอกไม่มีอะไร
บอกไม่มีอะไร
แต่ต้องประคองอยู่ตลอด
ค่ะ
แล้ววันไห
นั่งเองนอนเองลำบาก
นที่คิดถึงปู่เวท
วันที่เขาหกล้มค่ะ
วันนั้นเลยเหรอ
ค่ะ
แล้วรู้จักปู่เวทมานานยัง
รู้นานแต่ ไม่ได้
ไม่สนใจ
ค่ะ
ดูนานกี่ปีกี่วัน
ดูได้ปีหนึ่งค่ะ
ดูได้ปีหนึ่งแล้ว
ค่ะ
ก็ค้างคาไว้ในใจ
ค่ะ
แล้วปรากฏว่าสามีหกล้ม แล้วคิดว่าปู่เวทนี่หรอวะใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะ คือตอนนั้นไม่มีที่พึ่งนึกถึงปู่เวท
ก็ได้ไงก็ปู่เวทนี่แหละคือที่พึ่งแล้ว ใช่เปล่า
<laughs> ค่ะ
แล้วก็เลยจุดธูปที่บ้าน
ค่ะ
บอกว่าปู่เวทที่นี่
ค่ะ
ช่วยด้วย
ช่วยด้วยช่วยให้หายถ้าหายแล้วจะมา
ช่วยหาย ถ้าหายแล้วเจ้าตัวจะมา
จ้ะ
ปู่เวทเขาไปบนนอกสถานที่ไว้ ปรากฏว่าดีขึ้นภายในกี่วัน
ก็2 เดือนกว่าค่ะ
ไม่
ฮะ
อ๋อตั้งแต่
หลังจากบวชหลังจากบนแล้วอ่ะ
บน
ละ
วันที่ล้มใช่ไหม
ค่ะ
แล้วปรากฏว่า2 เดือนกว่าเขาดีขึ้น
ดีขึ้นก็คือหายเลยค่ะ มันก็ดีขึ้นตามลำดับค่ะ
ดีตามลำดับแต่ใช้เวลา2 เดือนหายเลยอ๋อคือมีพัฒนาการดีขึ้นทุกวัน
ค่ะ ค่ะ
อ๋อ แล้วก็เลยมาตามสัญญา
ค่ะ
อันที่หนึ่ง ไปเข้ามีกุมารหนึ่งองค์สวดพานยักษ์แล้วก็บนปู่เวทไว้ไม่มาเดี๋ยวจะเดี้ยงพอปวดขาปวดสะโพกปวดตัวไปหมดแล้วใช่ไหม อันนี้แล้ว แล้วมีเรื่องอะไร เข็นฆ่าสัตว์
เหล่าสรรพสัตว์
อันนั้นทำมาตั้งแต่
ตั้งแต่เป็นเด็ก
เด็กค่ะ
อ้าว ตามภาษาชาวนาชาวไร่ บ้านนอก
ค่ะ
ฆ่าสรรพสัตว์กุ้งหอยปูปลามดแดงนกหนูตัวเล็กตัวใหญ่สรรพสัตว์ทุกอย่าง เป็น บาปกรรมที่ได้และความผิดที่ได้ทำไว้จึงทำให้ปวดขาปวดสะโพกปวดตามตัว เป็นอย่างนั้นหรือเปล่าท่านเทวดา
ท่านเอ๋ยเห็นเป็นเช่นนี้หนา อันตัวนี้ตัวนางนั่นแหละครับเจ็บปวดเนื้อตัวหนาใช่ไหมแล
ใช่แล้ว
อันที่เห็นแหละท่านเอ๋ยบัดนี้เลยเวรกรรมนั่นแหละหนาตามมาถึงแล้วสิคราเคยเข็นฆ่าสัตว์ไว้กันนั่นเอ๋ย
กรรมจากสรรพสัตว์อย่างเดียวหรือว่ามีเรื่องอย่างอื่นผสมลงด้วย
ท่านเอ๋ยสิ่งที่เอ่ยกันนั่นแหละอันสัตว์แท้นำหน้านั่นแหละหนาลองลงมาก็กุมารนั่นแหละคราแล้วอีกหนาเข้าพิธีสวดพานยักษ์เอ๋ย
และที่บนไว้กับปู่มีการลงโทษเขาหรือเปล่า
ปู่ไม่โทษใครโกรธใครหรอกหนาเคยเอ่ยถึงกันนั่นแหละครารู้เจตนามันดีแลว่าที่แท้สุดท้ายท่านเอ๋ยมันก็ต้องมากันเลยนั่นแหละนะไม่ได้แตะได้ต้องอะไรมันเลยคราเดี๋ยวก็รู้ว่ามันจะมาเองนั่นแหละ
เพราะปู่รู้อยู่แล้วเดี๋ยวมันมาไม่ต้องไปทำมันหรอกใช่ไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ยเพราะมีศรัทธาเลยในใจหนามีอะไรมันก็เอ่ยถึงแต่ครานี่แหละนะรู้เห็นมันเป็นตลอดเอ๋ย
เอาเป็นว่าช่วยให้มันหายไปแล้วมันก็เลยรีบมาเคลียร์แล้วจะต้องแก้ไขด้วยวิธีไหนบ้าง
จะแก้ไขใช่ไหมท่าน
แก้ไม่แก้
แก้ค่ะ
แก้จ้า
ให้รวมกันกันเลยดีนั่นหนาให้มันหมดไปเลยใช่ไหมเล่าครา
จ้า ใช่แล้ว
รวมทั้งกุมารหนาแหละท่านแล
ได้เลย
ทั้งหมดเอ่ย60 วันแหละท่านเอ๋ยให้เริ่มอยู่ด้วยกันนั่นแหละนะทั้งกุมารทั้งพานยักษ์นั่นแหละคราทั้งสรรพสัตว์หนาให้มันอย่าได้มีกันเลยแล
โอเคเปล่า
โอเคค่ะ
พร้อมเลย60วันหมดเวรหมดกรรมกันเสียทีข้าวเขาไว้เยอะด้วย แล้วสามีก็จะเป็นปกติดีขึ้นไม่มีอะไรเบียดเบียนแล้วใช่ไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ยถ้าจะให้ดีด้วยนั่นแหละนะสามีคนมาบวชด้วยนั่นแหละคราแล้วแต่กรรมเขาหนาแหละท่านแล
สามีทุกวันนี้ยังอยู่ดีมีสุขอยู่เปล่า
อยู่ค่ะ
พูดรู้เรื่องทุกอย่างทำได้หมด
พูดรู้เรื่องค่ะ
อ้าวก็เธอไปบอกเขาว่าท่านเทวดามาบอกว่าก็ควรจะมาถือศีลบ้างเอาบุญใส่ตัวบ้างมันไม่มีใครไปช่วยแล้วนะ
แต่ คือตอนนี้อยู่กันสองคนค่ะในบ้าน
ก็มาต้องมาด้วยกันใช่ไหม
ไม่มีคนอยู่บ้านอีกแล้วค่ะ
บ้านต้องไปดูมันเหรอ
ต้องสลับกันครับถ้ามา
ถ้า
ไม่แล้วบ้านมีอะไรต้องไปดูแลทรัพย์สินเงินทองมากมาย
เออไม่มี <laughs> แต่ <laughs> เดี๋ยวกลับไปข้าวของเครื่องใช้จะไม่เหลือ
อ๋อเหรอมันน่าหวาดเสียวเหรอ
ไม่มีก็มีพัดลมตู้เย็นโทรทัศน์อะไรอย่างนี้เหรอคะ
ก็แล้วแต่เผื่อว่ามาบวช
ให้เข้ามาทีหลังได้ไหมคะ
ก็แล้วแต่ได้บอกว่า
เขามาสื่อทีหลังเขากำลังไป
เผื่อว่าจะได้บุญแต่ติดตัวเข้าไปไง
อ๋อค่ะค่ะ ค่ะเดี๋ยวไปเล่าให้เขาฟัง
ตามนี้ ไม่เป็นไรเขาฟัง
ค่ะ
เขาจะได้มีบุญนี่คือ เขาเรียกอะไรไม่ได้แบบว่าขู่บังคับแต่ว่าเตือนด้วยความหวังดีปู่เขาก็บอกว่าให้มันมาบวชด้วยตามนี้
ค่ะ ค่ะ
ท่านเทวดาเขาพร้อมแล้ว60วันเริ่มวันไหน
วันนี้เลยค่ะ
เริ่มวันนี้เลยต้องใช้อะไรบ้าง
ต้องใช้อะไรใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
ชุดกุมารชุดเด็กนั่นแหละนะหนึ่งชุดนั่นแหละครับสังฆทานหนึ่งชุดนั่นแหละอาหารอะไรก็ได้เอ่ยไม่ยากเลยหรอกนะชุดขาวสองชุดนั่นแหละครับสังฆทานหนึ่งชุดนั่นแหละปล่อยสัตว์ให้มากหน่อยท่านเอ๋ยรวมเป็นร้อยกันนั่นแหละ
สรุปแล้วหลายทุกรายการเป็นสังฆทาน2ชุด แล้วก็ ชุดขาวกับชุดเด็กชุดขาว2ชุดชุดเด็ก1ชุด ปล่อยสรรพสัตว์ให้มากเป็น100ใช่ไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ยทำแค่นี้เลยนั่นแหละนะตั้งใจสวดมนต์และภาวนานี่แหละนะจะไปได้ดีนั่นแหละ
ชีวิตจะได้ดีขึ้นตามนี้
ค่ะ
เรียบร้อย พร้อมวันนี้เลย
แล้วอาหารกุมารให้อะไรอะครับหลวงพ่อ
อาหารเด็กก็อะไรก็ได้ใช่ไหมท่านเทวดา
ใช่แล้วท่านเอ๋ยไม่เรียกร้องมากเลยหรอกนะอะไรก็ได้นั่นแหละค่ะกินได้หมดนะแหละท่านแล
ตามนี้ ลายต่อไป